ยดูแววตาของเขาสักก่อน so cute so ใจ โอ้โหโอ้โห cute ดอก cute ใจ เพราะว่าหนูนะง่วงนอนแล้วก็อ่อนเพลียอย่างมากเกินไปที่ที่หนูนะได้ไปเป็นองครักษ์ให้แก่คุณหญิงแม่และติ๊กติ๊กพี่ไปทานอาหารนอกบ้านแล้วหนูก็เอิกอิ่มแล้วก็จันเจ้าแล้วก็ค่อนข้างจะจะง่วงนอนอย่างอย่างมากเลยนะครับคุณแม่ โอ้ดูดูมึงมานั่งตรงนี้แพทมานั่งตรงนี้มึงดูแววตามัน so cute มากเลยดูแววตามันแบบ virgin อะ ดูดิ โอ้แววตา so cute โอ้ยดูแววตาโอ้ยดูดูโอ้ปิ่มเปรมปิ่มใจ โอ้ดูแววตาดิโอ้ยดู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 ตาจะหลับ โอ้ จะหลับ ดูดูโอ้ตาจะลืมไม่ขึ้นดู โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวกันเลยทีเดียวงานนี้นะแก โอ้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 คุณหญิงแม่ก็ได้โปรดได้โปรดที่จะถ่ายหนูด้วยความว่องไวหน่อยเลยนะครับเพราะว่าบ๊อบบี้ค่อนข้างจะจะจะง่วงนอนมากเลยนะบ๊อบบี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้หนูนอนทั้งวันเลยนะคะลูก บีบีหลับทั้งวันเลยนะลูกนะ นะ บีบีหลับทั้งวันเลยนะลูกนะ นะ โอ้ดูดูแววตาโอ้น่ารักอ่ะดูดิโอ้ดูห่มผ้าโอ้ย โอ้ดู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 โอ้ดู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  โอ้ดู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  โอ้ยดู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 โอ้ย ทำเป็นจะหลับจะเลิบอันนั้นนะดูแววตาฉันชอบเวลานางนอน อันนั้นทำตาเจ้าเล่ห์เจ้ากลน่ะน่ะน่ะทำเป็นแกล้งหลับอีตอแหล หลับทั้งวันนะมึงไอ้เบ้อย่ามาสตอ อันนั้นอันนั้นอันนั้นแต่ตาข้างนี้เปิดเปิดเปิดแวววับ ไอ้ ไอ้แม่ที่กลัวน้องกัด ไอ้ไอ้แพทริกกลัวน้องกัด ไอ้บ๊อบบี้ยัววะไอ้แพทริกไปเห็นน้องตอนเก๊กอะ อีตอ บ๊อบบี้มึงนี่ เล่นใหญ่เล่นโตอะบ๊อบบี้ ฮะ ดู ดูโอ้ยดูแววตา รู้เขาจับไต่ได้นี่ตาตาใส่ปิ๊งเลยนะแหม่เมื่อกี้ทำเป็นแหม แหมเมื่อกี้ทำเป็นอะไร ฮะ ฮะฟูฟูเมื่อกี้ทำเป็นอะไรลูก เพราะว่าหนูนะคิดว่าแพทริกเนี่ยมากเกินไปที่จะมาทำอย่างนี้จะต้องไปนอนแล้วนะคะ โอ้ยดูดูดูมันมันจะให้มึงไปนอน อืมจับไข่ไข่ก็อืมโซอุยโซใจ จะจะไปนอนแล้วนางจะไปนอนแล้วโอเค bye bye มาเร็วมา ดูมันดูมันแพทริกแกล้งแกล้งมากอดแม่ดิแกล้งมากอดแม่ ดู <laughs> มา มากอดน้องจะฉี่ให้น้องไปกินน้ำเอาน้องไปกินน้ำก่อนลูกไปบ๊อบบี้ไปกินน้ำก่อนลูกไป อ่ะไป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 อย่าอย่าเพิ่งมากอดนะให้มันเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวมันไปฉี่แล้วล่ะ อือหือดู ขยาย ขยาย อือหือ เสร็จแล้วยังไงจ๊ะ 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 แล้วก็อ่ะไปเข้าห้องน้ำไปแล้วจะได้ไปนอน เสร็จแล้วเข้าห้องน้ำมัน อืม ตอนมันเก๊กก็ตลกนะพี่ติ๊ก ตอนนี้มันแกล้งจะหลับอ่ะนะมึงว่าปะ ฉี่ป่ะ อ่าละ